ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เอาเสริมวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ก็บอกว่านะคะ ให้เขียนเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่อ่ะเขาจะให้โจทย์เป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กมา และให้ลูกเนี่ยเขียนเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่อ่ะเดี๋ยวคุณครู เดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านคำกันก่อนนะคะอ่ะอ่ะคำที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ B E D bed เตียงเอาคำต่อไปค่ะ B E D R O O M bedroom ห้องนอน ต่อไปค่ะอ้าว B L A N K E T basket ผ้าห่มเอาคำต่อไปค่ะ P I L L O W pillow หมอนคำต่อไปค่ะ D O L L doll ตุ๊กตา ต่อไปค่ะ L A M P lamp โคมไฟต่อไปอ่ะอีกครั้งนะคะเอาในส่วนของตัวอักษรพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะเอาก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กเอาเราฝึกอ่านกันก่อนนะคะ L A M P lamp โคมไฟใช่ไหมลูกเอา L พิมพ์ในส่วนข้างล่างนี้เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะเอา L A M P lamp โคมไฟอ่าลูกสังเกตนะคะ L เอา L พิมพ์เล็กอ่า L พิมพ์ใหญ่ต่างกันยังไงเอ่ยสังเกตนะคะตัว A A พิมพ์เล็ก A พิมพ์ใหญ่นะคะอ้าว M ก็เหมือนกัน M พิมพ์เล็ก M พิมพ์ใหญ่อ่าลูกสังเกตดูเอาต่อไปสุดท้ายตัวอักษรสุดท้ายตัวตัวอะไรลูกตัว P อ่าตัว P P พิมพ์เล็กอ่าลักษณะเป็นไง P พิมพ์ใหญ่อ่าเป็นยังไงอ่าลูกสังเกตดูนะคะอ่าต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะอ่าคำว่าอ่าบาสเกตใช่ไหมลูกอ่าผ้าห่มเอาลูกสังเกตดูนะคะเอาตัว B อ่า B พิมพ์เล็กอ่า B พิมพ์เล็กอ่า B พิมพ์ใหญ่อ่าลูกสังเกตนะคะ เขียนยังไงอ่าตัว L ก็เหมือนกันตัว L พิมพ์เล็ก L พิมพ์ใหญ่นะคะเอาต่อไปตัวอะไรเอ่ย A A ก็เหมือนกันอ่าลูกสังเกตเปรียบเทียบนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ย N ใช่ไหมลูกอ่า N N พิมพ์เล็ก N พิมพ์ใหญ่นะคะเอาต่อไปตัวอะไรเอ่ยตัว K อ่า K พิมพ์เล็ก K พิมพ์ใหญ่ ต่อไปตัวอะไรเอ่ย ตัว E ใช่ไหมคะอ่ะ E เราก็เปรียบเทียบดูสุดท้ายตัว ตัว T ใช่ไหมลูกอ่ะ T พิมพ์เล็ก T พิมพ์ใหญ่นะคะอ่ะลูกสังเกตอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ลูกเนี่ยทำในส่วนของแบบฝึกนะคะอ่ะส่วนของแบบฝึกเนี่ยก็จะให้เป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กมา และให้ลูกตอบโจทย์เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะอ้าวดูนะคะคำที่หนึ่งคำว่าบาสเกตผ้าห่มอ้าวลูกก็เขียนเลย B L A N K E T อ่ะนะคะอ่าบาสเกตผ้าห่มนะคะต่อไปคำว่า lamp อ่า lamp แปลว่าโคมไฟใช่ไหมลูกอ่าตัวอักษรพิมพ์ใหญ่อ่าเขียนไงเอ่ย L A M P อ่าเราก็เขียนไปเลยอ่าต่อไปคำว่า bedroom ก็เหมือนกันลูกอ่าเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เขียนไงเอ่ยตัว B อ่า B E D R W O M bedroom อ่าห้องนอนใช่ไหมคะอ่าต่อไป pillow หมอนก็เหมือนกันตัวพิมพ์ใหญ่เขียนยังไงเอ่ยคำว่า doll ตุ๊กตาก็เหมือนกันลูกอ่ะเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อ่ะสุดท้ายคำว่า bed อ่ะ bed เตียงอ่ะตัวพิมพ์ใหญ่ลูกก็เขียนเลย เขียนไงอ่ะเมื่อเขียนเสร็จก็ต้องดูก่อนนะคะ ตรวจสอบนะคะว่าถูกต้องไหมอ่ะพร้อมกับเขียนชื่อชั้นด้วยนะคะ